สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์การทำขั้นตอนการทำขนมจีนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวดาริกาคมกิจค่ะ
ดิฉันนางสาวขวัญทรสัมมาค่ะ
ดิฉันนางสาวนภาพรมณีวรรณค่ะ
ดิฉันนางสาวชนทิชาชาสคูค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาถามคุณ
น้าใบ
นา ใบนะคะว่าการท
จ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ำขนมจีนในขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนที่หนึ่งบอกก็คือเฮารับซื้อถุงแป้งมาจากเครื่องหมักแป้งนะคะขั้นตอนที่หนึ่งเฮาก็
เบื้องต้น
เอาแป้งลงไปต้มในหม้อ
แล้ว
น้ำเดือดๆอะค่ะ
อ๋อค่ะแล้ว
ลงไปต้มแล้วก็ประมาณเฉลี่ยนาทีก็ประมาณก้อนละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงถึงสิโอเคว่ามันสุกพอสิเป็นเฮ็ดข้าวปุ้นได้
แล้วขั้นตอนที่สองเหรอคะ
ขั้นตอนที่สองเราก็นำ ถุงแป้งที่เราต้มสุกแล้วก็เอาลงมาโรยในเครื่องโรยคือเครื่องตัวนี้ค่ะเครื่องโรย
อ๋อ
เอ้ยบ่แม่นเครื่องโรยมันเป็นเครื่องนวดเนาะขอโทษขอโทษ
อ๋อ ค่ะ
เครื่องนวดแป้งค่ะ
แล้วก็ต่อไปอีกแล้วคะขั้นตอนที่สามต่อไป
พอนวดแป้งได้แล้วเราก็ เทออกจากเครื่องนะคะต้องมากรองใส่ ผดางที่มัน อะไรว่าถ้ามันมีกากหรือว่ามีเศษแป้งที่มันบ่ละเอียดน่ะมันสิไปอุดรูหัวเฟียนที่ไปโรยเราก็ต้องกรองซะก่อนนะคะ
อ๋อค่ะ แล้ว
กรองแล้วเราก็ เทใส่กะละมังแล้วก็มาเทใส่เครื่องโรยก็คือเครื่องนี้ค่ะเครื่องโรย
อ๋อ
พร้อมที่สิบีบเราก็ต้องเบิ่งว่าน้ำเดือดพอโอเคยัง
อ๋อค่ะ
ไฟพร้อมหม้อน้ำร้อนพร้อมก็โรยเป็นเส้นออกมา
แล้วก็ต่อไปอีกแล้วคะ
โรยเป็นเส้นแล้วก็
ทำล้างก่อน
ล้างค่ะล้างน้ำประมาณ3-4น้ำ
แล้วน้ำเย็นเหรอคะหรือว่าน้ำ
ค่ะล้างน้ำเย็นล้างน้ำเย็นแล้วก็เอามาให้
แล้วก็ จับใส่เข่ง
แผนกจับเส้น
จับใส่เข่ง <laughs> อ๋อ
ใส่กระจาดใส่เข่งนะคะ
เหรอคะ
เพื่อสิไปจำหน่าย
แล้วในวันหนึ่งนี่ลงทุนประมาณกี่บาทคะมากน้อยเพียงใดคะ
ถ้าบ่มีลูกค้าโทรมาสั่งจองน้าก็เฮ็ดมื้อละประมาณ2ก้อน2 ก้อนถึง3ก้อน
อ๋อ แล้วรายได้นี่ได้ประมาณกี่บาทคะพอเลี้ยงครอบครัวหรือเปล่าคะ
ก็ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินค่ะคันว่ารายได้มันก็บ่หลายดอกเพราะกำไรมันต้นทุนมันสูงแป้งก้อนหนึ่งก็400เราเฮ็ดออกมาแล้วมันก็สิได้ประมาณ35โล
อ๋อ
ค่ะ
แล้วมีการวางจำหน่าย ที่ไหนบ้างคะ
เพราะว่าน้าก็จำหน่ายก็ตามหมู่บ้านน่ะค่ะ ตามหมู่บ้าน
ส่วนมากกลุ่มลูกค้าเนี่ยจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่คะ
ก็มีทุกประเภทค่ะเป็นพวกนักศึกษาพวกเด็กพวกผู้ใหญ่พอเพิ่นเคยกินของเราแล้วเพิ่นก็ว่ารสชาติมันโอเคเพิ่นก็มาทยอยมาซื้อ
ค่ะ แล้วสามารถนำไปประกอบอาหารได้กี่อย่างคะอะไรบ้างคะ
ก็เห็นลูกค้าส่วนมากก็เอาไป เฮ็ดน้ำยานะคะเฮ็ดน้ำยาแล้วก็ไปตำซั่วตำป่าหรือว่าไป เอิ้นหยังล่ะไอ้ ปลาช่อนนี่ค่ะ เขาเอิ้นหยัง
อ๋อแปะ
เป็นสะ
ซะ
อ๋อ
แปะซะ
อ๋อ
ค่ะ
ปลาช่อน
แป๊บซะ แล้วก็ในการทำเนี่ยใช้แป้งอะไรกันคะ
รู้สึกเป็นแป้งข้าวเจ้าน้อยนะคะถ้าเอาแป้งข้าวเจ้าน้อยมาเฮ็ดเป็นข้าวปุ้นถ้าเป็นข้าวเหนียวมันสิเฮ็ดบ่ได้
อ๋อค่ะ
ต้องแป้งข้าวเจ้าน้อยอย่างเดียว
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณน้าใบนะคะที่ให้ความรู
อ๋อ ขอบคุณน้าใบมากค่ะค่ะ
จ้า
ขอบคุ้ณค่ะ
กับพวกเราค่ะขอบคุณที่